สวัสดีผมเป็นใครผมชื่อไอซ์นะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Minecraft 0.14.1 เอ้ย.2 สิ วันนี้เราอยู่ใน map เช่นเคยใน EP แรกนะครับ
EP 2ดิ
อันนี้เรามาเล่นใน EP 2อ้าว
ไหนวะ
มาหัวร้อนเกมเมอร์กันต่อ มันเล่นยากจริงๆ
แม่งยากว่ะไปข้ามด่านไอ้ขุดบันได
เดี๋ยวไม่ดีไม่ดีไม่ดี
โอ้โหไอ้เหี้ยมันยากไอ้สัตว์มันลื่นกูขุดเองก็ได้ไอ้สัตว์
อย่าโกงดิ ไอ้ปาล์มขี้โกงอ่ะ
กี่ด่านแล้วกี่ด่านกี่ด่านแล้วมึงอ่ะ
กูไม่รู้
กูกี่ด่านกี่ด่านแล้วไอ้เอ้ย ไป ต่อบล็อกเขี่ยบันไดดิ เดี๋ยวไปคืนเขาอันนึงพอ ยังไปคืนเขาอีกนะมึง ยินจริงเลยเรา ไป Nether มา Nether ง่ายๆ
เอ้าได้ไป Nether แล้ว
เอ้ยไอ้ อย่าโกงดิอย่าโกง
มีอันเดียวแล้วกูจะโกงยังไง
ไป let's go อ้าว
กูรู้แล้วกูได้บันไดอันหนึ่งมาจากไหน
จากไหนเด้อ จากอันนี้แหละ <laughs> มีประโยชน์นะ ไปกันเลย
ประโยชน์ปะ
นี่ไงนี่
จบเอ้า
กระโดด <laughs> มึงขึ้นตรงนี้เลยก็ได้ขึ้นตรงนี้เลยก็ได้เนี่ยกระโดดขึ้นเลยเนี่ย
โกง กูรู้
ไป ไอ้นี่เอ้า
อย่าบังดิ
กูทีมึงบังกูยังกระโดดได้ แล้วกูกดย่องทำเพื่อ
โอ้ยอีกละ
เลยลุยทำเพื่ออะไรเฮลเปลเข้าให้ไอ้คือปีแก
อันเดียว
เฮ้ย
ร้านนั้นแหละที่กูว่ามันตก
กูตกด่านนู้นนะ
นั่นแหละ
มึงจะวางตรงไหนไอ้รอดเหลี่ยมคมอีดอก
คุยเหรอ
ว่า มึงขุดมาให้หมดเลย
โอ้ ไม่เอาเราห้ามโกงมากมาย
โหไม่โกงมากมายอีชิบหายกูไปละ
แม่งมึนว่ะ
ลาก่อยคนรักอ้าวไอ้นิ้วไอ้ไปแล้วเหรอ ไอ้ไปแล้วเหรอ ไปสีแดงได้เหรออ๋ออันนี้ ง่ายว่ะ
ได้น้ำแข็ง
เอาถึงนั้นแพงแล้วอะไรวะไอ้นิวเร็วจัง ไอ้นิวโกงกูไปดูมัน
ปล่อยมันไปมันไปมัน ไอ้รอมันเลยขี้เกียจไอ้นี่
เนี่ยมา Nether แล้วอะ มันจะมาหาเราแล้วอะกูจะไป
อันนี้เราคือวิธีการแข่งขันว่าใครจะไปถึง 22 ดอนกันก่อน โอ้ย <laughs> ใครจะไปถึง 25 ด่านสุดท้ายนะครับ
ไปละลาไปเพื่อนหลัก
ทำไมชอบพูดจังอะเอ้าไปถึงแล้วรอก่อนดี
พี่เชื่อนิวเขาโกงอ่ะ เขาเดินลงมาเลยกูไม่น่าเชื่อว่ามันจะมาถึงด่านเราได้
กูว่ามันต้องมีบันไดขึ้นมาแน่ อย่างที่กู
ด่านนี้ง่ายๆมันยังขึ้นกันไม่ได้อีกเหรอ
ไม่ กูมึน
มึงอีกแล้ว
กูปวดหัวอยู่ด้วย กูไม่ค่อยถนัดเอานี่ไงตกอีกแล้ว เอ้า
อ้าว
โย โยโย
เขาตีไอ้ครั้งเดียว
เดี๋ยวกูรอมาไอ้เดี๋ยวกูรอ
ไอ้ตีของตีของไหน
ไอ้พอแล้ว
บ้าวะไป อันนี้บ้า
เฮ้ยไอ้
เล่นด้วยกันไม่ต้องเล่นเลย
ไอ้สวัสดีไอ้สวัสดี สวัสดีสวัสดีสวัสดีไปละ
ให้รอก่อนดิ
ไปแล้วถึงแล้วด่านหนังสืออู้ยาก
รอก่อนดิไม่รอกันเลย
เดี๋ยวกูรอเนี่ย
นี่ด่านที่เท่าไหร่หรอวะ
ไม่รู้เดี๋ยวกูบินดูก็ได้เดี๋ยวกูนับให้ไม่ต้องหรอกไม่จำเป็น
ด่านนี้เคยโดด
แต่ถ้าถึงลาวานี่ก็ด่านสุดท้าย ใช่ปะ ใกล้ถึงลาวาแล้วเว้ย เหลือแค่4 ด่าน4 ด่านนี้ก็เยอะแล้วนะ กระโดดเลยกระโดดเลย
มัน
โดดเลยโดดเลยนั่นแหละไปลง
ปาล์มมึงจะขึ้นไปทำไม
ไม่รู้ ขึ้นไปดูไงขึ้นไปดูว่าด่านอยู่ไหน
โอ้มึนเหมือนกันนะเนี่ย
ไปโลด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  ไปโก้ไปโก้โก้โก้
ว่าแล้วทำไมกูไปไม่
ผมยังไม่ไปเลย ไอ้ถึงบอกว่ามึงต้องใช้บันไดอีกแล้ว ชีมิ ไอ้ใช้แม่งเลย
เอาไอ้ปาล์มมั่ง
เดี๋ยวโยนไหมกูมา ตั้งเลยก็ได้
โกงว่ะ
เฮ้ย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  ขุดมันออกมาไม่ต้องไอ้มาได้แล้วได้แล้วได้แล้วไม่ต้องแล้ว
แล้วคุณจะขึ้นไปยังไงอ่ะ
ก็นี่ไงทางนี้ไงโอ้ยไอ้มันเหี้ยมากเลย
อ๋อ เซกามารุเดจินัสตีจินัสตี
ย่อได้แล้ว ทางนี้ก็อาจจะได้ อยู่แล้วล่ะเนี่ยเอ้ยทางนี้ง่ายง่ายมากแค่เดินวนไปรอบๆแค่นี้เอง
โอ้เชี่ยกูเกลียดกระโดดละ
มาเลยเดินเลย วิธีการทางของคุณไอซ์นะผม
เกลียดเดินละโอ้โหง่ายไปป่ะ
ไป ง่ายเกินไปแต่ทางไปด่านต่อไปมันจะยากอ่ะเนี่ยเหี้ย เกรียนว่ะ
เขียนว่าใครสร้างมาอยากตบหน้าไง
แล้วถ้ากูสร้าง
กูก็จะตบหน้ามึง
เนี่ยตรงเนี้ยโหเหี้ยโหตรงเนี้ยแบบมึนอ่ะกูยังหาที่ไม่ได้เลย เดี๋ยวมึงดูมามึงจะงง
โอ้ย แม่งกูกระโดดเข้าไม่ได้
แค่นั้นแหละ โอ้
เอ้า
จริงๆเลย
ทำไมตบกูมาไอ้เหี้ย
เร็วดิมึงมาถ้ามึงมาถึงด่านนี้แล้วมึงจะเหี้ยมึงบอกว่าโอ้ยเหี้ยใครสร้างแบบนี้วะอยากตบหัวจังเลย เร็ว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 มึง
อยากเอาส้นตีนกูไปให้มัน
ยัดปากยัดปาก
โอ้เจอ
ยัดปาก
อุ้ย
ควายเขาให้วิ่งวิ่งกระโดดควาย
โอ้โอ้โอ้กูตก
ไอ้ ที่ดีเดือของมึง
ไม่เอาหรอกกูมันด่านง่ายเกินไป
ได้ง่ายง่ายก็เอาง่าย
เดี๋ยวนะอยู่ดีๆมือข้าแบบล็อกอะ เนี่ยล็อกเนี้ย
เออเร็วๆ ไอ้เดี๋ยวมึงถ้ามึงมาดูด่านต่อไปมึงจะบอกไอ้เหี้ยมึนหัว
เอ้ามึงไปนู่นแล้วเหรอ
เออ กูถึงแค่บอกว่ามึงวิ่งกระโดดมามึนหัวไหม
โอ้มือเฮีย
จุดเริ่มต้นตรงไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
กูรู้
กูก็รู้แล้วเอ้ยอันนี้ง่ายกว่าว่ะทางใส่ลุงอีอี แค่เดินเดินเดินเอาไม่ใช่
ป้ามาช่วยกูก่อนกูปวดหัว
ปวดหัวเลย ปวดหัวเลย
โอ้ยปวดหัวปวดหัวจริงๆนะเนี่ย เนี่ยลายตาแสบตา
กูกระโดดเรื่อยๆเลย กระโดดเรื่อยๆ กูยังแตกเลย
เจอ โอไวไฟ
เย็ดเอา
เอ อกระโดดกระโดดกระโดดอีกเดี๋ยวปรับไปเท้าก่อน ตกอีกแล้ว
โอ้เฮียกูขี้เกียจทำแล้วจะปรับมืดทำไมอีดอก
ปรับเช้าอีห่า
เช้าเฮีย
เนี่ยเพิ่งตี 5เนี่ย
อ๋อ
ไปต่อวะไอบอกกูอันนี้กูยาก ถึงจะต้องต่อบล็อกกันขึ้นมาเลยกันทีเดียวนะครับผม มาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นได้ยังเนี่ยอันนี้ใส่ลุงอีอี
รอก่อนดิไม่รอกันเลยอ่ะมึง
โอ้นี่กูรอ
กูคิดว่ามึงบินไปมากกว่าวะ
บินเหี้ยเลยกูก็เดินมาเอ้ยกูก็ไอ้นั่นมากูก็กระโดดมา
<laughs> เดินมาไอ้เหี้ยเหี้ยจริง
<laughs> กูก็กระโดดมา
อ้าว
ไปดิ โอ้โหเดินขึ้นเดินขึ้นก็ได้วะอีผาย
มันก็เหมือนด่านแรกเลยวะ
อ๊ะตกเนี่ยตรงเนี้ยแหละกูบิน
โกง
เอ้ยเดี๋ยวก็ง่ายแต่กูแลก
กูก็คือกับมึงอะ
ไอ้เหี้ย ไปไปไป
เย็ดโด
เนี่ยตรงนี้โคตรง่ายเลยแค่เดินขึ้นก็ได้แล้วเนี่ย
กระโดดกระโดดเฉยๆวะ
กูเดินขึ้นเลย เดินเฉยๆยังได้เลย
ไปดิ
ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บกูขึ้นตรงนี้แหละไอ้เหี้ยเวทล็อกอีฮีผาย
ห้ามโกงนะ
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยเหลืออีก1 2เหลือ2ด้านถึงจะถึงลาวาเว้ย
ก็ไม่ไกลนี่ว่ะ
เออแต่กูถึงเวทล็อกแล้วอะ โย่ไอ้มึงยังไม่ถึงอีกเหรอ ทุบอีกแล้วไอ้บอก
เขียดเล่นละ
กูตามมันไปไม่ แวะไอ้เวทล็อกง่ายปั๊บ
แท็ก เอ้ยเครื่องกูแหลกอะ
เวทล็อกง่ายๆง่ายเฮียเลยเรา โคตรง่ายเลยสัส
โคตรง่ายเลยว่ะ
โคตรง่ายเลยเฮีย แม่งชิบหายไอ้นิวยังไม่ถึงเลยกูถึงแล้วอะไรวะกูถึงแล้วกระบองเพชรอีกแล้วไอ้เอ้ย ไอ้เอ้ยกระบองเพชรอีกแล้ว
หยิบหายแล้วโอ้ย โอ้ my goodness
มากูเนี่ย กูไปแล้วอ้าวอะไรเนี่ย
กูไม่เป็นไร
นี่ไง เอ๊ ไอ้ บอกให้ <laughs> เฮ้ยตรงนี้ยากตรงนี้ยากต้อง
ตาย
ไอ้บันไดเว้ย เพื่อนบันได เร็วกูถึงแล้ว
ก็มึงขี้โกงไงปาล์ม
ก็บอกให้ถึงบันไดไง
ก็ปาล์มขี้โกงอย่าใช้ดิ
เดี๋ยวไม่ใช้ละอ่ะปิดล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 ะ
เหลืออีกด่านเดียวไม่ใช่เหรอ
ไงวะปิดเลยปิดแล้วอ่ะปิดแล้วปิดแล้ว เลยกี่ด่านเถอะ ตก เดี๋ยว
ไอ้
ดูก่อน อ่ะกูบินแม่
ขึ้นไป
เอาบันไดกูไปอีกไอ้นิว
เอา
ถ้ามันมี spawner นะดีเลย
เหลืออีกด่านเดียว
ด่านนี้ด่านสุดท้ายปะ
เอ้ยเหลืออีกด่านเดียวด่านนี้แล้วก็ไปด่านอีกนึงแล้วก็ไปด่านลาวาเลย
เอา ไอ้ทุบอีกแก
ไอ้บอกทำไมมึงต้องทุบวะฮะไอ้กูถามจริง
กูโหด
ง่ายขนาดนี้มึงยังทุบอีกนะ
ง่ายเฮียกูปวดหัวอยู่นิ้วกูแบบมันไม่ค่อยดีอะ
อ่ะ
ไอสัตว์แม่งก็ทำตามกู
งั้นไอ้นิวถอยกูขึ้นคนที่สอง
อ๋อ
เอาผมมาก่อนนะ
ก็กูเก่งไง
ขอโทษจากไอ้อะ
มึงร้องไห้ทำไม ตีแค่นี้ร้องตีแค่นี้ร้องอันนี้ง่าย
ปัญญา
อันนี้ง่ายไอ้ต่อว่าอีกแล้วครับผม
ก็กูมีมันต้องใช้ให้เป็นประโยชน์อันนี้ไงลาวา ห้ามตายนะเด้อห้ามตกอ่ะ
ตกทีนี่มึงเริ่มใหม่เลยนะ
เฮียร้องไห้
ร้องไห้เลิกเล่นเลยไง
เลิกเล่นเลยอะ หัวร้อนเกมเมอร์วะ
เพื่อน
หัวร้อนเกมเมอร์ออกแล้วกูชนะ เว้ย
ไม่กูบินไปเถอะไอ้ก็ได้วะ
TP มาดิ
ทีพีอะไรวะกูบินแท็กได้นี่หว่า
ขอบคุณที่ใช้บริการขอบคุณที่เล่นวู้
มาถึงแล้ว
เย่เราผ่านกันแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอันนี้เร็วๆดิ
อันนี้เดี๋ยวด่านสุดท้ายเดี๋ยวเราต้องมาฆ่ากัน
เร็วๆดินิวเดี๋ยวรอนิว
ไอ้ดิวไม่มาสักทีวะ
นิวไม่มาสักทีไอ้บอกกูจับต่อบันไดให้
ลูกะ ไหนตรงไหน
ไม่รู้
กูโตเจ
ไอ้นิว เขายังอยู่ด่านเดิมเลย
นะ
ไอ้ก็อุตส่าห์ต่อบันไดให้ไอ้กดชิปไว้เดี๋ยวกูกดเผลอไปตีมึง กดชิปไว้
ตื้อตื้อ
ตืดตืดเฮ้ยมีขนมปังด้วย
เอ้า
ด่านลาวาอีกแล้วเหรอ
ขนมปังแม่
ขนมปัง
กูเกลียด
มึงตายทีมึงนี่เหี้ยเลยนะนิว
เดี๋ยวก็บินไปหานิวแล้วฮะไอ้นี่เลยตอบบล็อกให้
ตอบบล็อกที่เหี้ยอะไรล่ะไม่มีบล็อก
มึงเฟกได้
เสกเหี้ยนิวกระโดดดิ
กระโดดมาเดี๋ยวถ้าเราเสร็จเดี๋ยวก็จะจบคลิปแล้วล่ะ
เดี๋ยวกูตั้งจุดเกิดให้แล้วล่ะตั้งจุดเกิดตรงกูให้เลย
11แล้ว
ป้ามาจอดตรงนี้ให้หน่อยดิ
พ่อมึงอ่ะกูตั้งจุดเกิดให้
มึงมาจอดตรงนี้ให้กูก็มึงจอด
นี่ตั้งจุดเกิดแล้วกูตั้งจุดเกิดให้แล้ว
ตรงนี้ให้
มึงไม่ต้องเกิดต่อหรอกมึงตายมึงก็เกิดตรงนั้นเดี๋ยวมึงก็เกิดตรงกูเนี่ย
มันก็โดดมาดีๆวิ่งกระโดดมา
เดี๋ยวมึงก็มาตรงกูเนี่ยถ้ามึงตายอ่ะ เอาโทษ
โอ๊ย
ถอยแล้วอ่ะดูดิเขาจะผ่านไหมเดี๋ยวมึงก็ผ่านมาตรงกูเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ถึงปะ เออ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไป
โหเห็นไหม
นี่เรามาอยู่ตรงนี้เรานับหนึ่งลงมานับ1 ถึง 3ไอ้ปลามานี
เดี๋ยวกูเอาดาบแบบกูเอาดาบ
่ไม่มี
ไม่มีเนี่ยได้มาเด้ดาบไดมันช็อตเอ็นชาร์
เต็มร้อยแน่
ขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไม
ปาล์มโกงเปล่า
ไม่ได้โกงเฮียไม่มี
ไหนไหนเอาไหนของ
ไม่มี
แล้วมึงเอามาได้ไง
กูกดป้าย
อะมันไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอ
กูกดป้ายเล่น กูกดป้ายเล่น
มาเดี๋ยวเรานับ1 ถึง
มามามา
3นะเว้ย
มามามาเดี๋ยวกูเปิดโหมดซอมบี้ด้วยมา
ไปดิ เรา
เราได้หิวกัน
นับ1 ถึง 3นะแล้วเรามาฆ่ากัน เดี๋ยว
เฮ้ยกี่นาทีแล้ว
1 2 3ไปนี่ไอ้ปาล์มโกง
ใครตายก็ต้องขึ้นไปอยู่บนนั้นห้ามลง
อะไรไม่เกี่ยวกันเลย เอ๊ะเอ๊ะตายเร็วไอ้กูจะตายเร็วเอ๊ะตาย
กูชนะ
เอ๊ะกูไม่ได้เกิดตรงนั้น ไม่หิวเดี๋ยววิ่งรอบนี้เพื่อหิว
กูหิวไปแล้ว
วิ่งรอบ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 มึงกินที่หนึ่งเนี่ยกินสองที่ ใครกินวะ ทำไมกูไม่หิวเลยเนี่ยอุตส่าห์วิ่งแล้วนะ
เอ้ยกูฆ่าสองคนรวดแน่เลยอะ
กูอุตส่าห์วิ่งแล้วนะ ไอ้กูหิว
เอ้า
กินก่อน
ไหนบอกว่าไม่หิวไง
กินก่อน เอาดูมันเล่น
ชิดมุมมากไง เย้กูจะได้กูต้อง3รอบติดถึงจะชนะ
อ่ะสามรอบติดอ่ะไปถึงกูไม่ได้อ่ะ
ปามเหี้ยขี้โกงดิ
ไอ้เหี้ยขอให้รอบเดียวไอ้ตัด
กูอยากเล่น3รอบ
กู teleport แล้ว
ปามขี้โกงอ่ะ
teleport สิ อะไร
ขี้โกงอ่ะ
โกงเหี้ยโกงเหี้ย โกงเหี้ยไอ้นิวมึงอะโกงไอ้ จ้องตรงลาวา
โอ้โหคนเดียวเลย
ไอ้ปามด้วยเวลา
ก็มึงตกกูลงนะลาวา
ไม่ได้แล้วพอ เลิกโอเคแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณ